ซ้ายขวาซ้ายขวา กิจวัตรประจำวันจ้าพี่น้อง ตื่นเช้ามากับปล่อยงัวออกไปเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ย่างไว้ไว้ย่างไว้ไว้ลูกเร็ว เดิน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  เอาเข้าไปละแดงเอ้ยไล่ออกมาลูก ย่างไว้ลูกย่างไว้ย่างไว้ย่างไว้ ย่าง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  ซ้ายขวาซ้ายขวาไปลูกไปไปอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันย่างดีๆ เดินเร็วๆ ทานคู่ตาค่ะพี่น้อง คุณยายเอ้ยการไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรักสมรักษาเด้ อย่างลูกย่างย่างย่าง ย่างลูกย่างย่างย่าง ซาโลเล่หน่อยพี่น้อง แขนอันตันค่ะ โตไปไปไป ย่างลูกย่างย่าง เร็ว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  ไปไอ้อ้วนย่างเร็วเร็ว เอาเอา โอ้ยเสียงดังปานนั้นไป ย่างไว้ลูกย่างไว้ เร็ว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  งัว แซ่บ
เอาว่ามันแล้วเหรอเอาให้เพิ่นกินน้ำแดงนี่ขามัน
อ้าวแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ไอติมกินพร้อม
โอ้ละลายเถอะละ
มีสุกี้พร้อม
ไอ้ของนี่กินอีก
ลูกชิ้นพร้อมขอบคุณนะคะพี่น้อง
เจ้ามาเลี้ยง
มาแซ่บๆกัน
เจ้าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นละแม่เจ้ากินน้ำ
เลี้ยงงัวอยู่ทุ่งเนาะค่ะ
ของแม่
แล้วมันกินแล้วนอน
บ่
มันม่วนอยู่กลางทุ่งกลางทางเนาะค่ะพี่น้องพูดหมูงัวอยู่พุ่นพี่น้อง
บ่
เดี๋ยวมา
นี่จะห่มใหม่ห่มไหลทีแล้ว
เป็นหยังแท้บัดเดี๋ยวบ่กลับบัดเดี๋ยว มันมีความสุขจังหยัง มันมีแนวกินตอนนี้บ่มี มารถมอไซค์ก็มา
จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดานี่ด้วยจ้า
เอาเจ้ามึงเห็นหยังมึงบ่กิน
มีไอติม ไอติมพร้อมพี่น้อง
ไอติมก็ไม่ขายทองเลยอยู่เนี่ย
เฮ้ย เป็นตาแซ่บคักนี่ ปุ่นตัวใส่เลยค่ะปุ่น
บอกไม่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า
ได้มาหลุดเนี่ยเนาะ เอาที่ว่า
สวัสดีจ้า